ตอนจะเลียไหมเอ่ย
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหมจะเลียจะเลียไหม จะเลียให้ล้ม จะเลียให้ล้มเลย จะเลียให้ล้มให้ล้มจะเลียให้ล้มเลย
Estica, estica, estica esse bumbum.
ใครจะไปยกมือขึ้น
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวเหมือนนีออนสว่างไสวเหมือนซีนอน
คำถามท้ายคลิป นี่คือใครเราปิดตาไว้เพื่อให้เดายากมากขึ้น คอมเมนต์คำตอบด้านล่างนะจ๊ะ